สวัสดีค่ะ วันนี้หยิบงานเขียนของอุเกสึมาทำบทตัวอย่างให้ฟังกันค่ะ ภาพวาดปริศนากับการตามหาฆาตกร คือสื่อเรื่องราวการตามหาฆาตกรจากภาพวาดที่ต้องใช้หลักการสังเกต วิเคราะห์ และคาดเดาไปต่างๆนานา ผู้เขียนอุเกสึได้นำเสนอสื่อเรื่องราวที่ทำให้ยากจะคาดเดา หญิงสาวที่เสียชีวิตจากการคลอดลูก เหลือไว้เพียงปริศนาจากภาพวาดห้าชิ้นที่ไม่มีใครแก้ปริศนาได้ เด็กชายที่วาดรูปตนและแม่ยืนอยู่ข้างอพาร์ตเมนต์ที่อยู่อาศัย แต่บริเวณห้องกลับมีหมอกสีเทาปกคลุมอยู่ ครูสอนศิลปะที่เสียชีวิตบนหุบเขา พร้อมกับภาพวาดบนหุบเขาชั้นแปดที่ทุกคนต่างถามว่าวาดไว้ทำไม และเด็กหญิงที่วาดรูปบ้านและต้นไม้ ภายในต้นไม้มีนกกระจอกชวาอาศัยอยู่ เพราะเธออยากปกป้องคนที่อ่อนแอ ทั้งสี่เรื่องคือปริศนาที่ทำให้ต้องมาขบคิดถึงจิตใจคนจากภาพวาดที่คาดไม่ถึงว่าจะมีความลับอะไรซ่อนอยู่ในนั้น ภาพวาดทั้งสี่ภาพนั้นจะเริ่มต้นด้วยปริศนายังไง มาฟังบทตัวอย่างของเรื่องนี้กันค่ะ กับภาพวาดปริศนากับการตามหาฆาตกร เขียนโดยอุเกสึ แปลโดยฉัตรขวัญอดิศัย บทตัวอย่างโดยพีชร์ชิอิ ถ้าอย่างนั้นขอเอาภาพวาดแผ่นหนึ่งให้ดูเลยนะคะ ภาพวาดถูกแปะบนกระดานดำในห้องเรียนของมหาวิทยาลัย นักจิตวิทยาชื่อฮางิโอะโทมิโกะชี้ภาพและกล่าวต่อไปว่า ปัจจุบันฉันผันตัวมาเป็นนักบรรยายอย่างที่นักศึกษาทุกคนเห็นในตอนนี้ แต่เมื่อก่อนเคยเป็นที่ปรึกษาทางจิตวิทยาที่คอยรับฟังปัญหาและให้คำปรึกษาผู้คนมามากมาย รูปนี้เป็นสำเนาภาพวาดของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในความรับผิดชอบสมัยเพิ่งเริ่มทำงานเป็นที่ปรึกษา สมมติว่าเธอชื่อเอโกจังแล้วกันนะคะ ตอนอายุสิบเอ็ดขวบ เอโกจังฆ่าแม่ตัวเอง แล้วหลังจากนั้นก็เข้าไปอยู่ในความดูแลของตำรวจ พวกนักศึกษาส่งเสียงจอแจเมื่อได้ยินคำพูดชวนช็อกว่าฆ่าแม่ตัวเอง อาจารย์เลือกใช้แบบทดสอบวาดภาพในการวิเคราะห์สภาพจิตใจของเด็กคนนั้น แบบทดสอบวาดภาพเป็นวิธีวิเคราะห์แบบหนึ่ง ผู้เข้ารับการทดสอบจะวาดภาพเพื่อให้ที่ปรึกษาทำความเข้าใจสภาพจิตใจของเจ้าตัว ภาพวาดสื่อให้เห็นความรู้สึกของผู้วาด เหมือนอย่างที่มีคำกล่าวว่า ภาพวาดคือหน้าต่างสะท้อนจิตใจคน โดยเฉพาะภาพวาดคน ต้นไม้ และบ้าน จะยิ่งสื่อให้เห็นจิตใจได้ชัดเจนเป็นพิเศษ เอาล่ะทุกคน เห็นภาพวาดนี้แล้ว ไม่รู้สึกว่ามีอะไรแปลกบ้างเหรอคะ ฮางงิโอะหันมองในห้องเรียน เหล่านักศึกษาทำหน้าฉงนขณะจ้องภาพวาดบนกระดานดำ ดูไม่ออกเหรอคะ มองแค่ผาดเดียวคงเห็นเป็นภาพวาดน่ารักทั่วไป แต่ที่จริงมีความพิลึกพิลั่นอยู่เต็มไปหมด อันดับแรก ดูปากของเด็กผู้หญิงที่อยู่กลางภาพให้ดีค่ะ ปากเลอะไปหมด ดูสกปรกใช่ไหมคะ เอโกจังวาดรูปปากให้ได้ดั่งใจไม่ได้สักที เธอลบมันทิ้งด้วยยางลบ แล้วลากเส้นมาอยู่หลายรอบ องค์ประกอบอื่นที่ลากเส้นทีเดียวก็สวยแล้วแท้ๆ ทำไมถึงพลาดแล้วพลาดอีกเฉพาะปาก จุดนี้ช่วยให้เราเข้าใจสภาพจิตใจของเธอได้ค่ะ เอโกจัง ถูกแม่ทารุณกรรม ฉะนั้นเวลาอยู่บ้าน เธอจะคอยฝืนปั้นยิ้มเอาใจแม่ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้แม่โมโห ถึงจะกลัวอยู่ในใจ แต่เธอก็ปั้นยิ้มหลอกลวงบนใบหน้าเสมอ ถ้ายิ้มได้ไม่ดีพอจะถูกตี พอนึกถึงความรู้สึกนั้น เธอก็ประหม่าจนมือสั่น ทำให้วาดภาพไม่สำเร็จสักที จิตใจที่รวดร้าวของเธอแสดงให้เห็นผ่านรูปบ้านที่วาดไว้ข้างกันด้วยค่ะ บ้านหลังนี้ไม่มีประตู ถ้าไม่มีประตูก็เข้าไปข้างในไม่ได้จริงไหมคะ ใช่แล้วค่ะ บ้านหลังนี้คือจิตใจของเธอนั่นเอง ช่วยให้รู้ว่าเธอไม่อยากให้ใครเข้าไปในจิตใจของตัวเอง อยากขังตัวเองอยู่ในนั้นคนเดียว ซึ่งเป็นความต้องการจะหลบหนี ต่อไปขอให้สังเกตดูต้นไม้เป็นอย่างสุดท้ายนะคะ ปลายกิ่งแหลมเหมือนหนามเลยใช่ไหมคะ เรามักได้เห็นกิ่งไม้รูปร่างแบบนี้อยู่บ่อยๆในภาพวาดของอาชญากร แสดงให้เห็นถึงสภาพจิตใจเป็นปฏิปักษ์พร้อมจะทำร้ายคนอื่น เช่น จะเล่นงานมันให้เจ็บเลย จะแทงมันซะเลย ที่ปรึกษาต้องนำข้อมูลเหล่านี้มาวิเคราะห์ร่วมกัน และวินิจฉัยผู้เข้ารับการทดสอบให้ได้อย่างถูกต้องค่ะ ฮังยีโอมองตาพวกนักศึกษาแล้วเอ่ยช้าๆ อาจารย์ลงความเห็นว่า เอโกจังที่วาดภาพนี้ มีความเป็นไปได้มากเพียงพอที่จะแก้ไขฟื้นฟู เพราะอะไรรู้ไหมคะ ดูรูปต้นไม้อีกครั้งสิคะ คราวนี้ให้สังเกตลำต้นแทนที่จะเป็นกิ่ง ในโพรงไม้มีนกอาศัยอยู่ แนวโน้มของคนวาดภาพแบบนี้คือมีความปรารถนาจะปกป้อง และมีสัญชาตญาณความเป็นแม่สูง สื่อให้เห็นความรู้สึกที่ว่า อยากปกป้องสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอกว่าตัวเอง อยากให้อีกฝ่ายได้อยู่ในที่ปลอดภัย เอโกจังซ่อนจิตใจแสนอ่อนโยนไว้เบื้องหลังจิตใจเป็นปฏิปักษ์พร้อมจะทำร้ายคนอื่น หากมอบโอกาสให้เธอได้สัมผัสสัตว์หรือเด็กตัวเล็กๆ จิตใจอันอ่อนโยนของเธอน่าจะเติบโตขึ้น และในที่สุดจิตใจที่เป็นปฏิปักษ์ต่อคนอื่นก็จะสงบลง อาจารย์คิดแบบนั้นค่ะ แม้แต่ตอนนี้ก็ยังมั่นใจในผลการวินิจฉัยของตัวเองในสมัยนั้น ได้ข่าวว่าตอนนี้เอโกจังกลายเป็นคุณแม่ที่มีความสุขแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับบทตัวอย่าง แค่ภาพก็สามารถบอกหรือสื่ออะไรได้มากมายเลยทีเดียวนะคะ ใครอยากตามต่อเดี๋ยวแปะลิงก์อีบุ๊กและหนังสือไว้ข้างใต้คลิปนี้นะคะ ตามไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามฟังบทตัวอย่างในเรื่องนี้ แล้วพบกันใหม่กับบทตัวอย่างเรื่องหน้า สวัสดีค่ะ